อยากรู้อะว่าเป็นไรอะ แต่แบบไม่คุยอะจะ
พี่ถามแล้ว ไม่บอก
ไม่บอกเนอะเออโซนี่ก็ไม่บอกขนาดพี่ โซนี่ก็ยังไม่บอกเลยว่า เกิดอะไรขึ้นโซนี่ก็ยังพูดแบบ
เข้าใจไหมแบบ มัน
อึดอัดพี่เข้าใจ อยู่วันนั้นน่ะถ้าพี่ปล่อยผ่านไปอ่ะพี่ก็จะเป็นความรู้สึกแบบ มันอยู่ไม่ได้อ่ะ
ก็เมื่อคืนนี้
เราเห็นหน้ากันทุกวัน
เนจะนอนไม่หลับไงเนก็เลยไปหามัน แล้วมันก็แบบไม่คุยอ่ะเนก็เลยแบบไม่รู้จะทำไง
จะรู้เหรอ จะรู้ไหม
ก็ขอแค่รู้ไงว่าเป็นอะไรแค่นั้นแหละ
มันจะรู้ไหมว่ามันทำให้คนคนหนึ่งเป็นถึงขนาดนี้ ต่อสิ่งที่มันไม่ยอมบอกอะไรเลยอะ
อะไรอะอะไรอะ
ไม่ เป็นอะไรอย่างงี้ก็ไม่พูดกับพี่
สองรอบแล้วนะ
เนทแล้วอยู่ดีๆก็แบบมาว่าเหมือนว่าเหมือนกระทงอะไรเหมือนว่ากระทงอะไรอย่างเงี้ย
รอ
เหมือนเมื่อวานเอา Post-it
ไม่บอกใส่หน้า
เอา Post-it มาให้ทุกคนเลยแต่ไม่ให้เนท
ยกเว้นพี่เนท
แต่แบบที่หนักที่สุดอะ ที่ไปตอนแต่งตัวแบบ
อ๋ออยากโอเซน่าเหรอ
เออแบบนี้แบบ
อึ้งปะ
โอ้โห
เออน้องเอาแหละ
ก็ช็อกอะ
อยากอ้วกใส่หน้าคน
ช็อกว่าไม่ใช่มีแต่พวกเราไง มีผู้ใหญ่มีพี่กุ้งมีทุกคนอะ
ไม่เป็นไรทุกคนเห็นถ้าน้องทำอะไรได้แก่ตัวน้องเองทั้งนั้น ถูกไหมอ่ะ
ใช่แต่พี่เคแต่ว่ามันอึดอัดไงแบบ คุยกับทุกคนแต่ไม่คุยกับเราอะก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยคุยกันมาก่อนเนี่ยก็คุยกันมาก่อนแล้วสนิทกันด้วยอะเออแบบปกติมันก็เอาโพสต์อีทมาให้ทุกวันอะ เออแล้วอยู่ดีเป็นอย่างเงี้ย อึดอัดอะทรมาน ก็กลายเป็นว่า อยู่ไม่มีความสุขทั้งแบบ พี่เนททำไม่อยู่แล้วแบบมาเป็นอย่างเงี้ย ไม่แค่อยากรู้ว่าเป็นอะไรแค่นั้นอะเออแต่ก็ไม่บอกอะ
พี่ก็ถามแล้วแต่มันไม่บอกพี่
คือตอนเนี้ย ด้วยอารมณ์และด้วยวัยอ่ะต้องเข้าใจว่า บุคลิกของแต่ละคนมันเป็นยังไงพยายามเข้าใจ เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าอึดอัดแล้วทำให้เราด้อยไปด้วยอ่ะ ถ้าเกิดว่ามันทำทุกวิถีทางแล้วมันไม่ได้มาซึ่งที่เราจะคุยกันอ่ะ
ใช่
ก็หยุดมันไว้แค่นั้นอย่าปล่อยให้มัน อย่าปล่อยให้
ทำให้เราแย่อะไรเงี้ย
อย่าปล่อยยิ่งไปยุแล้วมันยิ่งแย่ลงหรืออย่าปล่อยให้มันเกิดอะไรขึ้นให้เราหยุดตัวเองไว้ก่อนสิ่งที่เราจะทำได้คือหยุดตัวเองไว้ก่อน
น้องเนทอย่าคิดมาก
อ่าและรู้แล้วก็เรียนรู้ไว้ว่า คนแต่ละคนเหมือนที่ป้าจ๋าบอกมันเป็นยังไง เราทำได้มากน้อยแค่ไหน เพราะสิ่งที่เราทำเราไม่ได้ทำเพื่อที่ทำให้เราดูแย่ในบางครั้งคนที่เรารู้สึก ไม่ใช่คนที่ทำ แต่เป็นคนที่ถูกทำไง
โอ้รู้เล่นเพลง
ไม่ใช่ ก็อาจจะไม่คิดแต่เมื่อคืนแล้วนะพี่ตองแต่แบบ
พี่ก็พยายามคุยกับน้องแล้ว
เข้าใจ
แล้วทำไมเมื่อคืนเมื่อคืนทำไม
พี่พี่ก็รู้ว่าน้องเราไม่สบายใจคือแบบน้องน้องก็บอกว่าแบบเออมีเรื่องอะไรอย่างงี้แต่แบบว่า
เราไม่ยอมบอก
น้องบอกว่ามันเป็นเหตุผลที่แบบงี่เง่าเกินไปที่แบบจะบอกอะไรอย่างเงี้ยเออพี่ก็พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบเรื่องอะไร
ไม่คิดเท่าไหร่นี่ก็คิดไม่ออกอ่ะ คิดไม่ออกจริงๆว่าทำอะไรให้โกรธ
มันต้องคุยกันสองคนมากกว่า
ตั้งแต่วันนั้นมันคุยกับเนทอย่างที่เนทบอกพิมพ์บอกว่าพิมพ์บอกว่ามันแบบ
เพราะบางทีมันเป็นเรื่องที่แบบ ไม่อยากจะบอกคนอื่น
พิมพ์ขอโทษมันแล้วมันคุยกับเนท
ไม่วันนั้นผ่านไปแล้วคือคุยกัน
อ๋อไม่มีอะไรใช่ไหม
ก็คือคุยกันล่าสุดเมื่อวานที่ว่าตอนเช้าอ่ะที่เอาเก้าอี้ไปให้มันรองเท้าอ่ะ
คุยอะไรกันเรื่องอ้วกใส่หน้าอะไรอย่างเงี้ยเปล่าที่เนทพูด
ไม่อันนั้นคือคือ
หลัง